พร้อมอีกแล้วมอบเพลงเพราะๆให้กับทุกคนนะฮะพี่พี่ๆทุกคนไปพบเลยกลัฟ คณาวุฒิ สวัสดีครับ ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
พรุ่งนี้วันอะไรฉันก็จำไม่ได้แต่วันนี้วันอังคาร I know it's Tuesday ได้ข่าวว่าเธอแต่งงานกับเขาคนนั้นใช่ไหมเธอจะเป็นวันนี้ Sun is not good time นาฬิกาบอกเป็นพิธีนาฬิกาชิวายบอยบอสเจ็ดดีกรีเธอลงมาใจเช้าเช้าสบตาเธอสามทีฉันก็รู้ดี แค่ผ่านมายิ่งดีกับเธอ Congratulations ขอสมหวังกับคนคนนี้ยิ่งดีเสมอ อยากให้เธอรักกันรักคนที่รักฉันแค่ผ่านมายิ่งดีกับเธอ
ร้องผิด ขอโทษครับ เจอเจอ friends คนนี้ก็ฉันยินดีกับรักที่ได้รับมาใหม่ปล่อยเธอไปก็คงจะดีกว่ามั้ง
ขอบคุณทุกวันที่ผ่านฉันไม่มีวันจะลืมใจดวงนี้แค่ให้กันจะไม่มีวันเหงาคิด
ส่วนเรื่องราวที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปบอกตัวเองทุกวันที่ผ่านมาฉันไม่เคยเสียใจ
Baby I don't wanna cry ไม่รู้จะทำให้เธอรู้ว่าฉันเสียใจเธอไม่มีคนเอาไว้ Only you อยากรู้แค่ผ่านมายิ่งดีกับเธอ Congratulations ขอสมหวังกันคนคนนี้ยิ่งดีเสมอ อยากให้เธอรักกันรักคนที่รักฉันแค่ผ่านมายิ่งดีกับเธอ Congratulations ขอสักวันกันคนคนนี้ยิ่งดีเสมอ อยากให้เธอรักกันรักคนที่รักฉัน ก็พอ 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 That's all for ยินดีกับความฝันของเธอ ยินดีกับความรักใหม่ยินดีกับชีวิตใหม่ กับความฝันของเธอ ยินดีกับความรักใหม่ยินดีกับชีวิตใหม่ ของเธอ
เปิดประสบการณ์ใหม่ ผมมันสั้นและความจำมันสั้นตาม ขอบคุณมากครับ ยังมีหนึ่งเพลงฟังเพลงอะไรครับอยากฟังเพลงอะไร อยากใส่กุชชี่ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เราจะเพลงนั้นกันไม่ได้นะครับ เรามาเพลงเบาๆกันดีกว่า เรานั่งดันกันด้วยครับผมก็ ชื่อเพลงว่าคณานะครับผม ผมจะ ร้องไม่ถูก ครับ ไปครับ
คงไม่ง่ายได้ เธอจะต้องไป ฝันก็ฝันไปความเป็นจริงก็ไม่ง่าย มีทั้งความสุข มีทั้งน้ำตา มีทั้งวันที่เป็นของฉันและวันที่อ่อนล้า ทุกคำที่ปรากฏฉันยังจำ แม้ที่มันลงความไม่กี่คำ ผู้คนอาจจะลืมแต่ว่าฉันยังจดจำถึงจะเจ็บฉันจะเก็บมันมาพลางและที่เดินมาตั้งไกลก็ยังไม่ใกล้นะเส้นทางยังอีกไกลและคงไม่ง่ายนะเพื่อคนที่รักฉันและคนที่ฉันรักฉันพอจะทำที่สุดและในสิ่งที่ฉันคงไม่ทำ เธอเธอก็คง ใจ ให้มันจบจบ เธอที่เขาเคยยาว วันที่ดีและนาน สิ่งที่ต้องทำไม่ว่าเหลือที่ไหน
มีใครอยากแรปไหมครับ อยากแรปไหมครับ
ไม่ได้เพียงเธอ ฉันยินดีที่จะบอกความที่โตของเธอ มันแค่บททดสอบแค่ว่าเราที่คนที่รักฉัน เพียงเท่านั้นก็ไม่ได้รักกันหมดก่อนแม้มีจะรักสักแค่ไหนแต่ว่าฉันไม่ไหวฉันก็พร้อมที่จะสู้ต่อ ฉันทนก็คง ใจ ให้มันจบจบ เธอที่เขาเคยยาว วันที่ดีและนาน สิ่งที่ต้องทำไม่ว่าเหลือที่ไหน เคยเป็นคนที่ผ่านไม่ได้ ที่สิ่งที่จะเดินทุกวัน ไม่รู้วันนั้นในวันนี้แต่ความเป็นของเธอฉันจริงจริง ฉันอาจจะดีไม่เท่าคนอื่น แต่ก็ไม่คิดว่าดีที่รักความเสียใจน้ำตา มา
ขอบคุณมากครับ เก่งมาก ชื่นใจแทน ขอโทษนะครับอันนี้ที่กรี๊ดเพราะร้องเพราะหรือร้องผิดครับ ทั้งคู่ได้ใจไปเลยทั้งคู่นะฮะชอบมากเมื่อกี้อะไรนะผมผมสั้นด้วยความสั้นด้วย งั้นต้องไว้ผมยาวแล้วล่ะใช่ไหมหรือยังไง
เพราะผมยาวไม่เคยร้องผิดเลย
โอ้โหเหรอ อ้าวมีคนบอกไม่จริง อาจจะไม่ยังมาตัดผมแล้วล่ะ แต่ anyway น่ารักมากๆนะฮะกิจกรรมของเรายังไม่จบ ยังมี lucky fan เป็นร้อยชีวิตเลยใช่ไหมฮะไหนขอดูมือ lucky fan หน่อยเร็วนี่มากมายในฮอลล์แห่งนี้นะฮะมีสิทธิ์ลุ้นไปด้วยกันเดี๋ยวให้น้องกลัฟได้สุ่มเป็นการ
ครับผม
random เลยนะ
ได้เลย
ห้าผู้โชคดีที่ได้มาร่วมสนุกบนเวทีและเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่กลัฟด้วยนะฮะ มาครับเชิญกล่องมาเลยครับ ห้าคนด้วยกันนะฮะน่าจะอยู่ในงานครบถ้วนเลย ลุ้นไปพร้อมๆกันคนแรกเบอร์เก้าสิบครับ
เก้าสิบครับ
เก้าสิบฮะหรือว่าหกดีฮะเอาเก้าเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบครับ ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองครับ
สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่ครับ คนเยอะมาก สามสิบแปดครับ
สามสิบแปดครับ ขอเลขที่หน่อย
ขอเลขที่ นี่อันนี้อันนี้เลขที่ครับ
โอ้โห
เจ็ดสิบเอ็ดครับ รอบครับ
ล็อกเหรอล็อกเหรอไม่ดีครับไม่ดีครับ ครบถ้วนนะ อ่าครับ แล้วก็ทางด้านนู้นด้วย เชิญเลยครับ มาฮะทางด้านนู้นได้เลยครับโอเค ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆใช่ ก็มีโอกาสได้มาพูดคุยแล้วก็ใกล้ชิดกับพี่กลัฟบนเวทีนะครับ ชื่ออะไรกันบ้างอยากให้แนะนำตัวกันสั้นๆ ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั๊กค่ะ
คุณตั๊กนะ
แต้วค่ะ
คุณแต้วต่อเต่ากันเลยหรือเปล่า คุณพึ่งฮะ ชื่อตึ้งค่ะ
ต่อเต่าหมดเลยนะ
ชื่อปาง
คุณปลา
ชื่อปุ้ยค่ะ
ชิกาครับ
คุณฮะ ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วจังหวะนี้ เอ้า มีเกมสนุกมาให้เล่นกัน จริงๆแล้วก็แค่อยากขอความเห็นเผื่อได้ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราสามารถไปเที่ยวกับพี่กลัฟ สองต่อสอง อ่าจะเลือกไปที่ไหน แบบ responsible tourism เออหรือจะเพิ่มเติมเรื่องของ low carbon ไปด้วยก็ได้ อ่าอยากให้ลองคิดเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะฮะ
ตอนแรกสนุกพอตีคำถามเครียดกันเลย
บอกเฮ้ยนี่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 เป็นเกมยังไงนะ ใครอยากเริ่มตอบดี
อย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อ่ะได้ครับเชิญครับพี่ปลา
ก็น่าจะไปภูกระดึงค่ะ เพราะว่าเป็นที่โปรดของน้องกาในระหว่างที่ขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยเราจะช่วยกันถือขยะไปด้วยกัน
เฮ้ย
โอ้หลังยอกเหมือนกันครับ
น้องกาไป
โอเคได้
เออเออเออก็อาจจะไปด้วยกันไงใช่ไหม
ไปหลายๆคนไปช่วยกัน
ไปกันหลายคนเอออันนี้สองคนอาจจะเหนื่อยไปด้วยกันก็จะยิ่งเก็บขยะได้เยอะขึ้น
ดีเลย
แล้วก็ยิ่งเห็นวิวสวยๆพร้อมๆกันด้วย เป็นคำตอบที่ดีภูกระดึงเป็นที่ที่น้องกราฟชอบไปอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดีมากดีมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคครับใครต่อใครต่อ
ตอบช้าโดนเพื่อนแย่ง
พี่ลุยเชิญครับ
เอ่อ ชวนกลับไปจิตอาสาบนดอยได้ไหมคะ
อืม จิตอาสาบนดอย ดีเลย
ไปแล้วก็เอา ขยะลงมาด้วย
อ่า ดีนะ เดี๋ยวเราก็ไปไปสอนไปแชร์ไปพบปะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนไป ไปให้ความรู้ก็เลยค่ะ
อืมอันนี้ดีอันนี้ดี
ดอย
อันนี้ดี
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไม่เคยทำด้วย
นะฮะเป็นกิจกรรมใหม่ ด้วยขอบคุณครับมาพี่พี่ทั้งสามท่านคนไหนต่อ พี่ตึ้ง พี่พึ่งนะ สามเล่น
เป็นคนที่ชอบเที่ยว อากาศเย็นๆ
ครับ
ว่าเป็นแฟนชอบเที่ยวแบบ
ชอบเที่ยวอากาศเย็น
ที่ ช่วงหน้าหนาว จะมีหมอกสวยๆและอากาศเย็นก็เลยแรกจะมีไว้ที่นาที่นาที่
น่าสนใจครับดีเลยครับ แล้วจะแล้ว อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของ responsible tourism หรือ low carbon ยังไงได้บ้าง อืม
จะแบบไปทำกิจกรรมที่บนดอย ด้วยก็ได้ สถานที่ท่องเที่ยว เอ่อ แบบแต่เขาเรียกว่าอะไรอะกิจกรรมตรงนั้นก็คือแบบ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่จำการไม่ได้
เออแต่ก็มีเยอะ หล่อไหมหล่อไหมดีต่อใจไหมดีต่อใจ ดีต่อโลกด้วย ดีต่อใจเวอร์แฮชแท็กลดโลกเลอะกับกลัฟนะฮะฝากติดแฮชแท็กด้วยไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวกันที่ไหนนะฮะรวมถึงงานของเราในวันนี้ด้วยกับทุก moment ประทับใจ ติดแฮชแท็กไปด้วยนะฮะ เรียบร้อย ขอบคุณนะครับครับขอบคุณนะครับด้วย มาครับถ่ายรูปกันหน่อยกับทุกๆคนเลยนะครับเดี๋ยวมีพี่ช่างภาพ มาครับเชิญขึ้นบนเวทีเลยนะฮะ เอาเก้าอี้มาให้ครับนั่งเหรอฮะ ไม่ได้ เอามาให้พี่จะได้บอกว่าเป็นตาเป็น วิดีโอเชิญเลยครับเห็นทุกคนนะอ้าวชูนี่ ชูป้ายกันหน่อยวันนี้ใครเอาป้ายไฟมาชูเลย สวยมาก สวยมากครับเห็นทุกคนเลยนะยิ้มสวยๆให้กับกล้องเลยวันนี้เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในวันนี้ครับกับลดโลกเลอะ กับกลัฟเที่ยวทัดใจดีต่อใจดีต่อโลก ทุกคนชูป้ายสูงๆเลย เยี่ยมมาก เรียบร้อยนะฮะวิดีโออีกสักหน่อยโอเค สวยงามครับ น่ารักมาก เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วเวลาความสุขผ่านไปไวเสมอ
จริงครับพี่แบงค์
เป็นไงบ้างครับกอล์ฟที่ได้เจอกับทุกคนในวันนี้
โอ้ดีใจดีใจมากก็วันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะเหมือนเดิมครับผมน่ารักกันมากขอบคุณทุกคนมาก
อืม เนาะอ่ะฝากอะไรทิ้งท้ายกับทุกคนครับ
โอเคได้ครับผมก็ขอฝากแคมเปญลดโลกเลอะกับเราไปด้วยนะครับผมก็สำหรับแคมเปญดีๆนะครับผมก็ฝากเป็นติดแฮชแท็กเอ้ยติดแฮชแท็กแล้วกันครับผมกับลดโลกเลอะกับเรานะครับผมก็ถือว่าช่วยๆกันเป็นกระบอกเสียงนะครับผมส่งต่อแคมเปญดีๆให้ทุกคนเอ่อข้างนอกได้เห็นกันด้วยนะครับผมเนี่ยขอฝากไว้ด้วยแล้วขอฝากพี่ทททไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากอะไรอีกดีฝากผลงานแล้วกัน ก็ขอฝากผลงานต่างๆนะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดนี้ปล่อยเพลง เอ็ม วี ตัวเต็มแล้วด้วยก็ฝากคนติดตามด้วย
รอติดตามกับทุกผลงานของกลัฟ คณาวุฒินะฮะ แล้วก็แน่นอนแรงบันดาลใจในเรื่องของการออกไปเที่ยวแล้วก็เที่ยวแบบรับผิดชอบ responsible tourism นะฮะ แล้วก็แรงบันดาลใจในการตัดผมด้วย นี่เดี๋ยวกลับไปจะไถผมตรงกลางออกไปเลยนะฮะ เพราะว่าคุณจะมีผมข้างๆตลอดไปครับผม ขอบคุณมากครับลาเวทีไปอย่างนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ เดี๋ยวจะได้ มีสัมภาษณ์รวมนะฮะกับแน่นอนกลัฟ คณาวุฒิแล้วก็พี่กลางนะครับพร้อมที่ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับฝากติดตามของเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมงานวันนี้ผมก้าวปฏิพัฒน์ครับขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ไม่ได้เลยพี่แนน ออกไปออกไปมาเมื่อกี้เขาออกไปอยู่กับพี่พิมมา พี่พี่อยู่นี่ อะไรบ้าง
<laughs>
เขาชื่ออะไร เหรอครับขอบคุณครับ
โทรศัพท์หนูโทรศัพท์พี่
ถ่ายก็กัน
โทรศัพท์หนู
เฮ้ยไปเก็บโทรศัพท์ก่อนบอกเมื่อกี้โทรศัพท์หายไม่ฉันถ่ายไปเนี่ยระยะใกล้ถ่ายเขากัน
ทำไมอ่ะ
บอกว่าไม่มีเมื่อกี้มีการโทรศัพท์หาย
มันคู่กันจริงเลยพี่กิ่ง
ตัวแค่เส้นที่
สว่างมากเลยอ่ะ โอ้ยจิกกระบาลแดะ
เราดีใจเออยังเด็ก
ไม่ต้องพูด น้องตัวเท่าขวดนมเปรี้ยว
แต่ที่อยู่ตรงนี้ตัวสูงมากเลย เบสสู้ๆก่อน พี่เบส ไม่ตัวเลยทำไมไม่ได้มา ที่ท้องหัวมีแล้ว เป็นเอากันไดแล้วแต่ว่าทำงาน แต่ว่าเห็นแล้ว
ออกช่องที่เป็นไทย
นี่ใช่